สวัสดีค่ะ เยียวยาเกษตรกรโอนล็อตแรก 8.3 ล้านราย ใครได้บ้างรีบเช็คเลย เตรียมเช็ค www เยียวยาเกษตรกร .com ตรวจสอบผลการโอนเงิน โอนล็อตแรก 8.3 ล้านคน รับ 5,000 บาท เริ่ม 15 พฤษภานี้ จากกรณีที่ธนาคารธกส.หรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เปิดเว็บไซต์ www เยียวยาเกษตรกร .com เพื่อรับแจ้งข้อมูล บัญชีเงินฝากของเกษตรกรที่ไม่มีบัญชีเงินฝากธกส.แจ้งโอนเงินเยียวยาเกษตรกรเข้าบัญชีธนาคาร แจ้งโอนเงินเยียวยาเกษตรกรเข้าบัญชีธนาคารอื่นๆ ในโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคไวรัสโควิด-19 หรือมาตรการเยียวยาเกษตรกรเดือนละ 5,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน รวม 15,000 บาทของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรและครอบครัว เป้าหมายไม่เกิน 10 ล้านราย ความคืบหน้า นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง และโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า กระทรวงการคลังได้ตรวจสอบความซ้ำซ้อนของเกษตรกรที่ขอรับเงินเยียวยา กับฐานข้อมูลการจ่ายเงินเยียวยามาตรการเยียวยา 5,000 บาท เราไม่ทิ้งกัน และฐานข้อมูลข้าราชการและข้าราชการบำนาญ ตามที่กระทรวงการเกษตรขอให้กระทรวงการคลังตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ล่าสุดกระทรวงการคลังได้ส่งข้อมูลเกษตรที่ขอรับเงินเยียวยาที่ผ่านมาตรวจสอบ ให้กระทรวงเกษตรเร่งดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกร เป็นไปตามกำหนดที่จะเริ่มโอนเงินเยียวยาให้กับเกษตรกรในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป มาตรการเยียวยาเกษตรกรเป็นโครงการของรัฐบาลที่ออกมาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรและครอบครัว เป้าหมายไม่เกิน 10 ล้านราย แบ่งเป็น 3 กลุ่มดังนี้ กลุ่มแรกเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรไว้แล้ว 8.35 ล้านราย กลุ่มที่ 2 เกษตรกรที่อยู่ระหว่างการขึ้นทะเบียนเกษตรกรและปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกร กลุ่มที่ 3 เกษตรกรที่ยังไม่สามารถทำการเพาะปลูกได้ เพราะต้องรอฝนตก กรมส่งเสริมการเกษตรกำหนดให้เกษตรกรกลุ่มนี้ยื่นคำร้องขอขึ้นทะเบียนและปรับปรุงเกษตรกรภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 เท่านั้น สามารถตรวจสอบเงินเยียวยาเกษตรกรเช็ค 9 ขั้นตอนจ่ายเงินโอนล็อตแรก 8 ล้านราย ทั้งนี้เกษตรกรที่เป็นกลุ่มแรกกว่า 8.35 ล้านรายจะสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป โดยคลิกที่เมนูตรวจสอบผลการโอนเงินและเข้าไปในเว็บไซต์ www.เยียวยาเกษตรกร .com ก็คือเป็น ตรวจสอบผลการโอนเงินก็คือเป็นปุ่มสีเหลืองนะคะ สำหรับเกษตรกรที่อยู่ระหว่างการขึ้นทะเบียนหรือปรับปรุงข้อมูลเกษตรกรกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งเริ่มเปิดให้ดำเนินการแล้วตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2563 จะหมดเขตในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 และยังไม่พบข้อมูลในเว็บไซต์ www.เยียวยา.com เนื่องจากข้อมูลที่กระทรวงเกษตรจัดส่งให้ธกส.กลุ่มเป้าหมายแรกจำนวน 8.35 ล้านราย เป็นข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรเพียงณวันที่ 30 เมษายน 2563 ดังนั้นเกษตรกรที่ต้องปรับปรุงทะเบียนและขึ้นทะเบียนเกษตรกรใหม่ซึ่งไม่มีบัญชีธกส.แต่มีบัญชีธนาคารอื่นๆจะสามารถแจ้ง บัญชีเงินฝากธนาคารอื่นหลังจากได้ตรวจสอบความซ้ำซ้อนตามเงื่อนไขของโครงการเรียบร้อยแล้ว กรณีที่ต้องแจ้งบัญชีธนาคารอื่นให้เข้าไปที่ www.เยียวยาเกษตรกร .com จากนั้นทำตามขั้นตอนหรือดูได้ที่ลิงก์นี้วิธีลงทะเบียน รับเงินเยียวยาเกษตรกรจากธกส.เพื่อรับเงิน 15,000 บาท ธกส.จะเริ่มโอนเงินเข้าบัญชีกลุ่มเป้าหมายที่ 2 พร้อมกับเกษตรกร ที่มีบัญชีธกส.ในวันที่ 29 พฤษภาคม 2563 เป็นต้นไป โปรดเตรียมข้อมูล ให้พร้อมหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนหมายเลขโทรศัพท์มือถือ บัญชีเงินฝากธนาคาร ให้พร้อมนะคะ ก็ ท่านสามารถเข้าไปเช็คได้นะคะที่ www.เยียวยาเกษตรกร .com ขอบคุณทุกการติดตามหวังว่าข่าวสารจะเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องไม่มากก็น้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อรับฟังข่าวสารที่มีประโยชน์ในข่าวต่อๆไป ขอบพระคุณมากๆค่ะ